สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ออกกำลังกายเสร็จแล้วผิวพรรณดีมากค่ะทุกคน ผิวพรรณดีมากเลยนะคะ ผิวสดใสมากเลย ออกกำลังกายทานโปรตีนนะคะ ทุกคนลดลีนไขมันสร้างกล้ามเนื้อ วันนี้ก็ หุ่นของคุณแม่ลูกสองนะคะ ลูกสองมีปัญหาพุงหนาต้นขาใหญ่นะคะ ทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาลดแขนนะคะ ทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาลดแขน ใครที่มีปัญหาแขนใหญ่แขนย้วยอยากแขนเรียวกระชับแขนสวย มีหลายท่าเลย ไปท่าแรกนะคะ ทุกคน ไปท่าแรกนะคะ ท่าแรกของน้องแบมก็จะเป็นการลดง่ายๆ ลดง่ายๆนะคะ ทุกคน ลดง่ายๆเลย มาไปนะคะ ทุกคนคะ ไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน มา 10 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปต่อท่าที่ 2 ท่าที่ 2 10 ครั้งเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะ ต่อท่าที่ 3 นะคะ ทุกคน ท่าที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ไปต่อ ไปต่อนะคะทุกคน ไปต่อ ท่าที่ 4 ท่าที่ 4 ท่าที่ 4 เป็นท่านี้นะคะทุกคน ท่านี้นะคะเนาะ มาเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สำหรับลดแขนนะคะทุกคน ลดแขนไปต่อท่าที่ 5 ท่าที่ 5 ท่าง่ายๆเลย ท่าที่ 5 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ห้าท่านะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหาแขนใหญ่แขนย้วยนะคะ เนื้อปริ้นที่ด้านหลังเยอะ ลดไขมันเนื้อปริ้นนะคะทุกคน อย่าลืมทานโปรตีนเพื่อผลลัพธ์ที่ดี ทานก่อนออกกำลังกายแล้วก็หลังออกกำลังกาย ทานทุกวัน ทานให้เพียงพอ โปรตีนถึงหุ่นเปลี่ยนไวนะคะทุกคนคะ